ทีม Square Force นะครับผมทำเกมชื่อ SugarPow นะครับ ก็เกมเป็นสไตล์ puzzle นะครับ ก็ต้องมาลองดูกันว่าเกมจะเป็นเล่นยังไงนะครับผม สตูดิโอนะครับ Pigsss Game Studio นะครับผม ก็ตอนนี้ก็มั่นใจเนอะประมาณ <laughs> กำลังแต่มันหวั่นตื่นกล้องนิดหน่อย
ก็มั่นใจในระดับหนึ่งคือวันนี้เราก็เตรียมมาเต็มที่อะค่ะ ส่วนเรื่องเอ่อส่วนที่ยังขาดเหลือหรือเกมมีความพร้อมแค่ไหนคือยังก็ยังไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์คือเราก็ยังต้องพัฒนากันต่อไปเรื่อยๆ เกมก็คือยังต้องเพื่อที่จะแบบตอบสนองความต้องการต่อคนเล่นของเราเราก็ต้องพัฒนาต่อไปค่ะ ตอนนี้ก็ระดับประมาณน่าจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้วค่ะ
ก็สุดท้ายฝาก SugarPow ด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็มีเวอร์ใหม่อีกเวอร์หนึ่งมาแล้ว แต่ว่ายังเก็บเป็นความลับอยู่นะครับ
ฝากติดตามเกม
ฝากติดตามเกมนะครับ อยากจะพูดอะไรไหม พูดนิดนึงพูดพูดนิดนึงพูดนิดนึง
ที่ทำมา
เอาพูดความรู้สึกตอนนี้
ความรู้สึกตอนนี้นะคะก็ตื่นเต้นกันนิดหน่อย เพราะว่าเกมที่ใช้เวลาทำมาระยะเวลาหนึ่งก็ใกล้จะถึงเวลาที่จะต้องแบบให้คนได้ทดลองเล่นกัน ก็ฝากเกม SugarPow ด้วยนะคะ
โอเคครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญนะฮะพบกับน้องๆจากทีม Square Force กันได้เลยครับ
ใจเดี๋ยวสวัสดีค่ะพวก อัน
โอกาสจะแอปเลยนะ
อันไม่ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราทีม Square Force นะคะเป็นนักพัฒนาการพัฒนาเกม
ทีม Square Force นะครับ
SugarPow นะคะ ซึ่งเกมของเราเนี่ย
ครับผม
SugarPow เนี่ยก็มี story
ใช่
story ของเราก็คือว่าเป็นเอ่อมีวันหนึ่งคือยานของเอเลี่ยนเนี่ยค่ะ คือเกิดแบบบิน
เลิก play ได้เลยครับ
play เลยใช่ไหมคะอันนั้นเดี๋ยว play story ไปก่อน
คือเราจะ intro เป็นพวก comic นะครับผม นะครับ
อ่าก็จบไป story สั้นๆนะคะ คือเดี๋ยวพูดให้ฟังคร่าวๆอีกทีนึงดีกว่าเผื่อไม่เข้าใจก็คือเป็นเรื่องของการที่เอเลี่ยนลำยานของเอเลี่ยนเนี่ยบินผ่านผ่านเมือง Animal นะคะ แล้วเกิดแบบพลังงานหมดก็เลยตกลงมาที่เมือง Animal แล้วทีเนี้ย เอ่อ energy ของยานของเอเลี่ยนเนี่ยค่ะก็คือ sugar ก็คือน้ำตัวน้ำตาล ทีนี้เอเลี่ยนเนี่ยต้องพยายามที่จะไปหาน้ำตาลเพื่อมาเป็นพลังงานเพื่อที่จะบินกลับดาวของตัวเองนั่นเองค่ะ ก็เลยเป็นต้นเหตุของเกมนี้ขึ้นมาเป็นเกมที่ว่า Animal จะพยายามไล่จับเอเลี่ยนเพื่อที่ว่าไม่ให้เอเลี่ยนเนี่ยเอาน้ำตาลในเมืองตัวเองไป อ่าเดี๋ยวเราเริ่มเข้าเกมเลยนะคะ
ครับผม
นี่คือหน้าเกมนะคะ ตอนแรกที่เข้ามา ต้อง touch to start ก่อนนะคะ
คืออันนี้คือระบบ
อ่าระบบ
login นะครับผมก็คือตอนนี้สามารถเข้า login ได้แล้ว นะครับ จะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่ Facebook นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ตัวระบบ Facebook ยังเก็บไว้ก่อน
คือเป็นระบบ Database ของเราเองอะค่ะ อ่ะ
นะครับ
อันนี้คือหน้า map นะคะ
ครับผม
เราจะค่อยๆไล่ไปตั้งแต่แรกๆเลยก็คือข้างล่างข้างบนเนี่ยจะมี image ซึ่งให้ใส่รูปของตัวเองได้ แล้วก็ด้านข้างก็จะมี name มี level แล้วก็มี energy energy นี่คือจำนวนรอบที่เราสามารถเล่นได้นะคะ ซึ่งหนึ่งรอบต้องใช้เวลา สามสิบ นาทีกว่ากว่าจะเพิ่มขึ้นมาให้นะคะ แล้วก็จะมีตัวเงินจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นโดนัท
โดนัทเทากับโดนัททองนะครับ
เทา กับ ค่ะโดนัทเทาคือเงินที่ได้จากการเล่นเกม โดนัททองนี่คือเงินที่ได้จากการที่เราจ่ายเงินนะคะ อ่าแล้วเดี๋ยวตอนนี้นะคะแล้วข้างล่างก็จะเป็นตัวด่าน มี
อืม อันนี้คือโหมดตอนนี้ปิดเสียงอยู่นะครับเปิดเสียงหน่อย
อ่ะ
นะครับกด tutorial นะครับ ก็คือเราจะมี tutorial บอกนะครับว่าเล่นเกมยังไงมีทั้งหน้าใน map แล้วก็หน้าในเกมด้วยนะครับ ครับผม
เป็นสอนเล่นแบบคร่าวๆค่ะ
อ่าครับ คือแต่ละเวลมีห้า stage นะครับแต่ละแต่ละ item จะมีห้า stage ของตัวเองลองเล่นด่านสี่ดูสิครับมันเป็นยังไง
เดี๋ยวเราลองเล่นให้ดูก่อนนะคะ
อันนี้คือเป็น ไอ ดี ของ developer นะครับก็เลยมีเล่นหมดทุกด่านแล้ว นะครับ
อ่ะแต่เดี๋ยวเราอธิบายก่อนขั้นตอนการเล่นคือเราต้องพยายามที่จะเอา
อ่า
Animal เนี่ยไปจับตัวเอเลี่ยนให้ได้ก็คือต้องให้ Animal เนี่ยเดินทางไปหาเอเลี่ยนให้ได้นะคะโดยที่เราจะไม่สามารถรู้ว่า Animal จะเดินทางยังไงคือมันเราไม่สามารถควบคุมได้ว่า
เล่นชนะ
Animal ต้องเดินยังไงนะคะซึ่งเราต้องทำโดยวิธีการดักทางให้มันเดินแทน ส่วนตัวที่เราจะเล่นนะคะคือตัวข้างบนกลมๆตรงกลางนะคะคือตัวที่เราจะเป็นตัววางของเรา ส่วนหลักการนะคะจะคล้าย match three นะคะก็คือ เราสามารถรวมสามอันที่มีลักษณะเหมือนกันเป็นหนึ่งอันได้ รวมได้ปะ
อ่ะครับผมอย่างนี้ก็เกมก็จะชนะนะครับ next เลยครับไปด่านต่อไป คืออันนี้ครับคือด่านด่านต่อไปคือจะมีเลเวลที่มากขึ้นจะทำให้ด่านนี้ยากขึ้นนะครับ ส่วนดาวสามดาวนี่เกิดจากคะแนนนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นก่อน
จะสังเกตได้ว่าบางด่านนี่ก็จะเล่นยากนิดนึงนะครับผม ครับ
ให้มันใกล้ๆใกล้หมดให้มันใกล้ๆกันให้มันใกล้ๆกันอีก
สงสัยต้องซื้อหมูเพิ่มแล้วล่ะมั้ง
อ่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราดูเราจะจะมี move จำกัดด้วยนะคะในการเดินอ่ะเดินอีก อ่ะหยุดตรงนี้นะคะถามว่าจุดขายของเราคืออยู่ตรงไหนคือตอนนี้เราจะสังเกตว่า move เนี่ยเหลืออยู่ move เดียวซึ่งเราไม่รู้ว่าเอเลี่ยนจะเดินทางไหนมันอาจจะเดินไปอีกทางหนึ่งซึ่งไม่ซึ่งทำให้กระต่ายกับเอเลี่ยนเนี่ยเดินมาเจอกันไม่ได้ดังนั้นเรามีให้คุณซื้อ move ได้
ครับผม คือตอนนี้เราจะให้คอให้เหรียญทองห้าเหรียญก่อนนะครับสำหรับผู้เล่นจะสังเกตได้ว่าตังค์มันมีเยอะมากเพราะว่าเป็นของ developer
คือคือ move เนี่ยค่ะต้องใช้เงินจริงในการซื้อ
ออกเลย
อ่ะ
คือจะอันนี้ขอออกก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเปิดหน้า shop อีกหน้าหนึ่งให้ดู เพราะว่าหน้า shop ไม่เหมือนกันนะครับ เปิดหน้า shop ให้ดูนะครับ คือเราสามารถซื้อของแล้วเก็บเป็นของเราได้เลยนะครับ จากหน้านี้ คือเราซื้อของได้ทั้งสองหน้านะครับทั้งหน้าเกมทั้งหน้าตัวที่เป็นตัวเมนูนะครับแบบเมนู เราซื้อไว้มันก็จะเก็บไว้ใน database ของเราว่าเรามี item อยู่เท่านี้นะครับ และสามารถใช้กับเกมได้ มี character ให้เลือกด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ยัง ยี่สิบ อยู่ <laughs> ก็ยังซื้อไม่ได้เหมือนกันครับ แล้วก็โบนัสอันนี้โบนัสนะครับสำหรับเวลาเราจะจัดโปรโมทอะไรเงี้ยครับ เราก็จะมีโบนัสให้ คืออันนี้คือโบนัสแบบพื้นฐานนะครับ จะใช้เงินจริงในการซื้อครับผม คือถ้ามีโปรโมชั่นพิเศษนี่ครับ ก็จะมีโบนัสเศษเพิ่มมาอีกครับผม ขอครับผมขอบคุณมากครับ แล้วก็เปิดตัวสไลด์หน่อยครับ
Marketing ค่ะ positioning ของเกมเรานะคะก็คือตัวละครเนี่ยจะเน้นเจาะกลุ่มกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้หญิงแล้วก็ลักษณะของเกมเนี่ยจะมีการผสมผสานระหว่าง match three แล้วก็เป็นเกมวิ่งไล่จับอะค่ะแล้วก็จะเรามีระบบ Database ของเราเองที่สามารถเก็บข้อมูลผู้เล่นได้ว่ามีมีลักษณะการเล่นเป็นแบบไหนนะคะ Marketing in App นะคะก็คืออันแรกเลยก็คือมี App in Purchase ก็คือซื้อไอเทมนะคะแล้วก็ จะในตอนเริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะมีการแจกไอเทมเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยรู้จักไอเทมก่อน แล้วก็ แล้วก็จะมีลดราคาไอเทมอยู่เรื่อยๆอะค่ะมีเป็นช่วงๆลดไอเทมว่าเออแบบขึ้นมาว่า sale item นะอะไรอย่างนี้ promote plan ของเรานะคะก็คือตอนแรกเราอาจจะมี Public Release ก็คืออาจจะไม่ให้มีนักเขียนรีวิวนักเล่นเกมรีวิวเกมให้เราเกมของเราให้นะคะแล้วก็มีการสร้างแฟนเพจ Facebook นะคะ แล้วก็โปรโมทโดยวิธีการสร้างเป็น Friend System ผ่าน Facebook นะคะ
Develop plan ของเรานะคะ คือเนื่องจากตอนนี้เรามี Database ของเราเองแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะรู้ได้ว่าผู้เล่นของเราเป็นคนลักษณะไหน แล้วชอบเล่นเกมแบบไหนนะคะ เราจะมีการอัปเดตด่านเกมพยายามจะอัปเดตให้ได้ทุกๆ สองถึงสี่ week นะคะ แล้วก็
ครับ
มีการสร้างยอดผู้เล่นให้มากๆ เพราะว่าผู้เล่นของเราที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยไม่ชอบจะไม่ค่อยจะเป็นคนที่ไม่ชอบใช้เงินกับเกม แต่ว่าจะเป็นคนเล่นเกม
ครับ คือตอนนี้เราก็ได้ให้กับให้กลุ่มคนบางกลุ่มนะครับ ได้ test เกมล่วงหน้าแล้วนะครับก่อนจะมางานนี้ ก็เขาก็ได้คอมเมนต์หลาย ๆ อย่าง แล้วก็พัฒนาเกมอยู่เรื่อย ๆ นะครับ ตอนนี้ก็มีตัวพัฒนาใหม่อยู่เรื่อย ๆเหมือนกันครับ
แล้วก็พยายามแล้วก็มีการจัด ranking เกมที่เชื่อมต่อกับ Facebook ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีเพราะว่ามันยังติดบั๊กอยู่ แต่ว่าเราพยายามจะให้มันมีการจัดมีการเข้าระบบ Facebook แล้วคือเพื่อให้มันมีการจัด ranking นะคะ
ครับผม
ค่ะ
แค่นี้ครับ
ค่ะก็จบแล้วค่ะ
จบแล้วครับ
ครับผมต้องขอเชิญนะฮะคณะกรรมการของเรานะครับทำการคอมเมนต์น้องๆกันหน่อยนะฮะท่านใดพร้อมคนแรกเชิญเลยครับ
เอ่อ
เอา
ต้องถามเลย <laughs> ใครสอนให้คุณอ่านว่า character คือ
character
ผมจำได้ว่าอาจารย์ธัญวัฒน์บอกคุณไปแล้วตอนที่ present ครั้งที่แล้ว นะฮะ
ครับขอโทษครับ
ครับ คือ ผมเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์แต่เรื่อง Facebook เพราะว่า <laughs> กี่กี่ทีมกี่ทีมก็หวังพึ่งแต่ Facebook นะฮะก็เลย เลยมันเลยไม่แน่ใจว่าไอการที่แบบว่าเราจะไปแสดงผล High Score Ranking อะไรกันบน Facebook นี่มันจะประสบความสำเร็จจริงหรือเปล่า
ครับ
นะแล้วก็ตอนเวลาที่อะไรที่มันเป็น แผนการตลาดหรือแผนอะไรเงี้ยเวลา present อย่าอย่าพูดว่าอาจจะนะฮะถ้าถ้าอย่างนี้แสดงว่าคุณไม่มั่นใจว่าคุณวางแผนเพื่อที่จะปฏิบัติการอะไรบ้างนะฮะ ตัวเกมดูยังยังติดติดขัดขัดอะไรอยู่หลาย ๆ อย่างนะฮะเดี๋ยวคณะกรรมการท่านอื่นๆน่าน่าจะ น่าจะให้ให้คอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะฮะก็ ตรงส่วนนี้ผมเห็นยังยังเห็นไม่ชัดในเรื่องของของการที่จะดึงดูดให้ ผู้เล่นเนี่ยยอมที่จะจ่ายตังค์นะซื้ออะไรต่างๆบนบนตัวเกมว่าอย่างถ้าผมเปรียบเทียบ กับ Hay Day อย่างเงี้ยลูกสาวผมอายุห้าขวบเนี่ยเขาเล่น Hay Day แล้ว เขาบังคับให้ผมต้องซื้อเพชรให้เขาเพื่อให้เขาเล่นต่อได้อย่างเงี้ยมันเป็นมันเป็นความจำเป็นจริงๆที่ที่จะต้องซื้ออย่างเงี้ยนะฮะครับลองฟังคอมเมนต์จากกรรมการครับ
ขอบคุณครับผม
เอาเอาสไตล์ไหนดี เออ เริ่มต้นมาแอนิเมชันนะครับสวยสวยมากนะไอเดียตัวเกมก็เห็นตั้งแต่รอบ ก่อนหน้านี้แล้วว่าโอเคไอเดียเนี่ยมันมันก็โอเคนะ แต่ว่าพอเข้ามาอยู่ในตัวเกมแล้วอะ แอนิเมชันในเกมคุณนี่คนละเรื่องแอนิเมชันที่คุณทำ present เลยนะความ smooth ความอะไรทำไมมันมันหายไปไหนหมด ถูกไหมครับ แล้วก็ อันนี้มี art กี่คนเนี่ยครับ ใครทำ art กี่คน
art สามคนครับ
สามคนคุณต้อง control art style ให้อยู่ในสไตล์เดียวกันให้ได้นะเพราะว่าคุณมาถึงเนี่ยโชว์แอนิเมชันสวยพอเข้ามาข้างในตัว interface เนี่ยมันมัน plain มากเลย อ่ะคือมันมันไม่เข้ากับตัว art อ่ะคือคุณต้องคุม key art ให้ได้ในส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนส่วนตัวเกมอ่ะ คุณเป็นเกมวิ่งไล่จับกันอ่ะโดยไอเดียมันโอเค แต่คุณน่าจะทำตัวเกมให้มัน เร็วกว่านี้ มันดูแบบ มันดูเอื่อยๆไปอ่ะแล้วเพลงอีกเอฟเฟกต์อีกมาก็ยิ่งเอื่อยเข้าไปใหญ่ คือเล่นนี่คือคือหลับเลย นะครับคือโดยไอเดียเนี้ยการ execute มี สอง แบบเกมเกมที่เกี่ยวกับการวิ่งไล่จับอ่ะคุณก็ควรจะออกแบบให้มันเหมือนกับ active ผู้เล่นอ่ะผู้เล่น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 ไปปุ๊บติดซื้อของนะ แล้วเมื่อกี้ที่คุณบอกว่ามี move ด้วย จริงๆ คุณไม่ควรที่ต้องอธิบายวิธีการเล่น เกมมันควรจะอธิบายกันเองว่าเฮ้ยมี alert เกิดอะไรขึ้น เนี่ยนี่คือ user interface ที่คุณต้องบอกผู้เล่นนะไม่งั้นถ้าคุณขายคนล้านคนคุณต้องไปยืนพูดเงี้ยล้านครั้ง
อ๋อ
อย่างนั้นเหรอ
ไม่ครับ คือบางบางด่านครับจะมีดีไซน์ด่านเพื่อที่จะใช้ item แล้วสามารถจบได้เร็วขึ้น
ไม่เกี่ยวคุณก็ต้องออกแบบให้ผู้เล่นเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง นะครับไม่ใช่เหมือนกับว่าเฮ้ยต้องมาบอกด้วยว่าเล่นอย่างนู้นอย่างนี้นะนี่คือ concern แล้วก็ เรื่องสุดท้ายที่ฝากไว้นะครับ ถ้าคุณจะไปต่ออ่ะคุณไม่ควรคิดว่ามาถึงเนี่ยเพื่อทำเกมได้นะการทำเกมได้อ่ะมันใช้ความสามารถไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าคุณจะทำเกมให้ขายได้อ่ะมันต้องใช้อีกเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้องดึงเข้ามาอีกเยอะ นะครับ ฝากไว้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ผมจำได้ว่า มีใครเนี่ยคุณเนี่ยพูดคำว่า game character แล้วเมื่อกี้นี้คุณก็พูดคำว่า character อีกมันสะท้อนว่าคุณไม่ใส่ใจ และคุณไม่สนใจที่จะปรับให้ในเป็นสิ่งที่ถูก ผมดูโค้ชที่พูดเมื่อสักครู่ก็รู้แล้วกลุ่มนี้มีปัญหา เพราะโค้ชเนี่ยจะพูด อ้อมอ้อมไปอ้อมมาจริงๆคงอยากจะด่ามึงน่าจะไปเรียนรู้อะไรมากกว่านี้ ถ้าพวกมึงคิดว่าอยากจะชนะเนี่ยกูว่ามึงมันต้องมึงต้องไปเรียนอีกหลายปีคงอยากจะพูดแบบนี้พูดไม่ได้ไง นะฮะ มีคนบอกว่าอีกสองทีมเนี่ยจะเป็นทีมหนึ่งที่จะที่จะมีโอกาสก้าวขึ้นสู่ที่หนึ่งได้ตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นทีมนี้ นะฮะผมก็นึกว่า คำคำหนึ่งว่าขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่พอเหลาลงไปกลายเป็นบ้องกัญชา อันนี้ก็เป็นสำหรับทีมนี้ นะฮะ คุณเป็นคนที่ไม่เคยทำเกมมาก่อนใช่ไหม
ก็
ถ้าคนไม่เคยทำเกมมาก่อนเนี่ยมันต้องมีความคิดที่เรียกว่านอกกรอบ นะฮะต้องนำสิ่งที่เรียกว่าสิ่ง something new นะฮะคุณต้องมีอะไรใหม่ นะฮะ ต้องไม่ต้องไม่ถูกวิธีคิดแบบเกมที่มีอยู่ในตลาดในครอบ หรือว่าคุณต้องสามารถเนี่ยนะฮะเมื่อกี้นี้บอกว่า marketing in in อะไรนะ
Interchange
in app เนี่ยคุณต้องมี marketing mind ก่อน ต้องทำในสิ่งที่คนอยากเล่น เล่นแล้วแชร์เล่น เล่นแล้วอยากจะกลับมาเล่นอีก ขนาดฝันก็ยังคิดฝัน เล่นนะอย่างที่อาจารย์บอกอะลูกอะอายุห้าขวบอะต้องไปกอดคอ กอดคอพ่อกอดคอแม่เลยบอกว่าหนูจะไม่กินข้าวถ้าไม่ซื้อ ไอเนี่ยที่กำจัดอุปสรรคมาให้หนูเนี่ยกลายเป็นมีพลังพิเศษขึ้นมาเนี่ย ซึ่งไม่ได้เห็นอะไรเลยในเกมนี้นะฮะ marketing เนี่ยคุณบอกจับกลุ่มผู้หญิงผู้หญิงแบบไหน นะฮะผู้หญิงมีต้องร้อยร้อยเป็นร้อยเป็นพันแบบนะฮะอาจจะบอกผู้หญิง Gen Y Gen Z อ้าว Gen Z สิบสามถึงสิบห้า หรือ สิบสามถึงสิบหก นะฮะเดี๋ยวนี้เด็กเนี่ยนะอายุเก้าขวบกับอายุสิบสองขวบถือว่าคนละ generation แล้วนะชอบเล่นเกมคนละเกมแต่งตัวคนละแบบอ่านหนังสือคนละเล่มดูทีวีคนละรายการเธอเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยคนอายุห่างกันสามขวบเนี่ยอ่านหนังสือเล่มเดียวกันแต่งตัวเหมือนกันดูอะไรเหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้นี่มีความแตกต่างมากเพราะฉะนั้นถ้าคุณเจาะลงไปเนี่ยตลาดคุณเป็นตลาด niche market กลุ่มไหนที่จะเล่นเกมที่เรื่อยๆเอื่อยๆมาเลียงๆเล่น ทิ้งไปสักห้าทิ้งไปสักห้าวันยังนึกยังไม่ได้มีความคิดถึงเลย เกมที่ประสบความสำเร็จเนี่ยประเภทที่ว่าแบบไม่กินไม่นอนนั่งตายนะคาจอเกมเลยอ่ะมีนะผมเห็นเนี่ยนั่งก็ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นเดี๋ยวจะเป็นการลดจำนวนประชากร ลงไปโดยปริยาย นะฮะก็คำของโค้ชคุณเองอ่ะถ้าอยากจะอยู่ในธุรกิจเกม ประกวดมาเพื่อประกวดหรือมาเพื่อเป็นผู้ประกอบการเกม ถ้ามาเพื่อเป็นผู้ประกอบการเกมเนี่ยหาอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามาเพื่อประกวดเนี่ยคุณประสบความสำเร็จแล้ว คือผมไม่รู้ว่าที่สามไม่รู้ว่าที่สองที่สามนี่หน้าตาเป็นยังไงนะแต่ตอนนี้ผมรู้ว่าที่หนึ่งเป็นใครแล้ว คุณอาจจะเป็นที่สองหรือที่สามก็ได้ขึ้นอยู่กับ เนี่ยนะฮะนั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าคราวนี้มีการกระโดดมากผมเคยไปตัดสินแอปของ ของบริษัทบริษัทหนึ่งเกือบจะพูดไปแล้วคู่แข่งทรูนี่แหละ นะฮะ พอผมนั่งตัดสินผมรู้เลยไอ้คนหนึ่งเนี่ยนะจบสแตนฟอร์ด อีกคนหนึ่งในกลุ่มนั้นจบ ยู ซี แอล เอ ได้รางวัล McKinsey Award คือนั่งตัดสินรู้เลยไอ้เนี่ยที่หนึ่งที่เหลือบางคนเนี่ยก็ไอ้นี่เป็นทีมอีกคนหนึ่งทีมหนึ่งบอกอบตอ่ะเป็นทีมอบตอ่ะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องก้าวข้ามจากทีมอบตให้เป็นอบจ นะฮะมาเป็นทีมอำเภอจังหวัด ซึ่งแปลว่าถ้าคุณจะข้าวข้ามแบบนั้นต้องเสียเวลามากแบรนด์ charac character ยังไม่เปลี่ยนเลย บอกวันนั้นด้วยวันนั้นว่า ซี เอช เนี่ยเขาอ่านคอควาย เขาไม่ได้อ่านชอช้าง
ครับ
ใช่ไหม anchor ไม่ได้อ่านว่า anchor ใช่ไหม เพราะนั้นเนี่ย คือผมไม่รู้ว่าปัญหาของทีมคุณเนี่ย ผมว่ามันผสมอยู่แล้วมันไม่ลงตัว ทีมที่ชนะเนี่ยต้องมีส่วนผสมของ winner ไม่ใช่แต่ละคนเป็น winner แต่มารวมกันแล้วเละ ไปสร้างส่วนผสมใหม่จงหาส่วนผสมแห่งชัยชนะ แล้วกลับมาอีกทีหนึ่งถึงแม้ว่าจะแพ้แต่เราล้มแล้วรุก
ครับขอบคุณมากครับ
ภาษาภาษาเราเรือนะครับ
ก็ มีแต่คำแนะนำให้นะครับ
ครับ
ก็กรรมการท่านอื่นก็คงจะวิพากษ์วิจารณ์ไปเยอะ Presentation ตอนนำเข้าที่เป็นแอนิเมชันเนี่ยถือว่าประทับใจทีเดียวนะครับมันทำให้ความคาดหวังของการเข้าไปเห็นตัวเกมจริงๆอ่ะมันสูงตั้งแต่แรก
ขอบคุณ
แต่ว่าน้องอาจจะ control theme ไม่ได้ อย่างที่คุณสำเร็จว่าคือธีมของ ยู ไอ อ่ะแต่ละหน้ามันยังคนละสีเลยธีมเกมของเราเนี่ยมันชื่อ Sugar Pow ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันออกแนวหวานใช่ไหม
ครับ
พอไปทางหน้าบางหน้าเนี่ยส้มทั้งหน้าเลยอ่ะ มันไม่ใช่ละคือการ control เรื่องเรื่อง color scheme มันยังไม่ได้นะครับ แล้วก็วิธีการเล่นยังเข้าใจยาก เมื่อกี้นั่งดูยังงงอยู่เลยมันเล่นยังไงวะ ด่านแรกเนี่ย เป็น tutorial ไปเลยก็ได้สองสามด่านนะครับ มีเป็นเงาให้เขาวางไปเลยว่าเขาต้องวางตรงนี้ตรงนี้อ่ะ ให้เขาเล่นง่ายๆไปก่อนเลยสองสามด่าน เพราะว่า ฉากของเราอะคงไม่ได้มีแค่สองสามเลเวลใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
เราเป็น puzzle game เราอาจจะมี ห้าสิบ หรือว่ามีร้อยด่านใช่ไหมเนี่ยเขาใช้วิธีนี้ในการ train อย่างที่คุณสำเร็จบอกว่า ต้องนำผู้เล่นให้เขาสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ แต่ของเรามันไม่มีไม่มี guideline นะครับ
มีมีนะครับคือมีอยู่ด่านแรกครับแต่ว่าตอนตอนนี้คือตัวที่มันเป็นนี้มันรวมทุกอย่างฟีเจอร์ในเกมทั้งหมดอยู่ในด่านเดียวมันก็เลยนานมากครับในการที่จะ
เลยไม่เห็น
ใช่ครับเพราะว่ามันนานในการ present มา
อ่า แล้วก็
ต้องขอโทษจริง
เวลา present นะครับ ไม่ต้องเล่นสดก็ได้นะครับ ทำเป็นวิดีโอแล้วมาบรรยายอ่ะ มันจะเป๊ะกว่า ไม่มีโอกาสพลาดเลย
ๆครับ
นะพอมาเล่นสดบางทีติดนู่นติดนี่จิ้มผิดจิ้มถูกตื่นเต้นอะไรแบบนี้ มันจะเล่นเกิดความผิดพลาดง่ายครับ
ขอบคุณมากครับ
อ่าขอเป็นแนะนำแล้วกันนะครับ ก็คือพี่เข้าใจว่าเราอ่ะพยายามทำให้มันเสร็จ แล้วก็มีพยายามให้มีครบทุกฟังก์ชันนะครับ แต่บางฟังก์ชันพี่ไม่แน่ใจว่าเรามีเพื่ออะไร อย่างเช่นหัวใจอย่างเงี้ย มีหัวใจหนึ่งมีสามดวง ทุกครั้งที่เขาเล่นเกมลดลงหนึ่งดวง แล้วยังไงต่อ ทุกกิจคือตรงจุดเนี้ยมันไม่มีความสัมพันธ์ของหัวใจกับอย่างอื่นไง
อ๋อ
มันจะต้องการกระตุ้นเรื่องอะไรเหรอ
คือหัวใจนะครับถ้าเกิดเล่นเกมแพ้ครบสามรอบนะครับมันจะต้องให้ซื้อครับหรือว่าต้องรอเวลาครึ่งชั่วโมงเพื่อที่จะเล่นใหม่อีกรอบหนึ่ง
แล้ว ถ้าเกมเราไม่สนุกเขาจะรอไหม
อ๋อ
หรือเขาอาจจะ uninstall ดี
<laughs> คือ
คือตรงจุดนี้มันคือจุดพลิกของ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 ชีวิตเกมน้องเลยนะ เพราะฉะนั้นจุดนี้พี่คือ รู้แล้วแหละว่าเราอาจจะ research มา แล้วพยายามหยิบข้อดีเขามาใส่ แล้วก็เคยแนะนำไปแล้วว่าการหยิบข้อดีของเขามาใส่เนี่ยพยายาม ทราบถึงเหตุผลเขาด้วยว่า ทำไมเขาถึงหยิบจุดนั้นมาใส่ มันน่าจะสัมพันธ์อย่างไรกับจุดต่อไป ถ้าเราขาดจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งไปมันจะไม่ครบองค์ประกอบของมันนะครับ แล้วมันจะไม่สำเร็จ
ครับ
งั้นขอให้หาองค์ประกอบของมันให้ครบ แล้วก็เติมให้เต็มดีกว่า
คือต้องทำให้มันนั่นกว่านี้
นะครับ
challenge กว่านี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะฮะคอมเมนต์จากคณะกรรมการของเราด้วยนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับทีม Square Force ด้วยครับ จะเริ่มประกาศจากรางวัลรองชนะเลิศสองรางวัลกันก่อนผมจะประกาศทีละทีมนะครับและทีมแรกฮะที่รับรางวัลนะครับรองชนะเลิศได้แก่ทีม ทีมอะไรเอ่ย ทีม Square Force ครับผมจากเกม SugarPow นะฮะ ยินดีด้วยนะครับขอเชิญนะฮะขึ้นรับรางวัลนะครับ ขอเชิญเลยนะครับผมสมาชิกทีมครับโอ้กอดกันอยู่นะฮะแสดงความดีใจกันนะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับผมในทีมนะฮะมีอยู่หกคนด้วยกันนะครับก็จะมี เชิญเลยครับ อ่าขอเริ่มต้นนะฮะการมอบรางวัลนะครับจากการประกาศ นียบัตรกันก่อนนะครับให้คุณมานะนะครับผมเป็นคนมอบนะครับเชิญเลยครับ น้องๆทั้งหกทีมนะฮะเอ้ยทั้งหกคนนี่นะครับ สมาชิกในทีมเนี่ยก็จะมีน้องปันนะฮะปัญญาสุขนะครับน้องธนพลรัตนพิเชษกุลนะครับ น้องนฤมลทับขันนะฮะน้องปุณิกาอมรวาทีนะครับ น้องณิชารุ่งโรจน์สารทิศนะครับ น้องณัฐวราแซ่แต้นะครับ ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะฮะโอ้เริ่มมอบกันก่อนนะฮะจากประกาศนียบัตรนะครับ แน่นอนนะฮะว่าจะรับประกาศนียบัตรกันทุกคนในทีมนะฮะแล้วก็จะมีการมอบ รางวัลนะครับมูลค่า หนึ่งแสนบาทนะครับ <laughs> น้องๆตื่นเต้นมากครับมือสั่นแล้วฮะตอนนี้ ยินดีด้วยจริงๆสุดยอดมากครับ อ่าเดี๋ยวฮะเดี๋ยวจะป้ายละแชะป้ายละแชะนะฮะ ต่อไปนะครับจะเป็นการมอบนะฮะทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรังสิตนะฮะต้องขอเชิญนะครับผม อาจารย์ปรธรนะครับเป็นผู้มอบนะครับอ่า นี่ครับ ได้รับไปนะฮะทุนไม่ต้องจ่ายอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ สบายสบาย เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็สตูดิโอที่ปรึกษานะครับต้องขอเรียนเชิญด้วยนะครับสตูดิโอที่ปรึกษานะฮะของน้องๆนะครับผมทีม Square Force นะฮะนั่นคือสตูดิโอ Pigsss Game นะครับ ขอเชิญด้วยนะครับ รับมอบรางวัลด้วย เชิญเลยนะครับ ก็ได้รับนะฮะรางวัลนะครับ ห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับสตูดิโอนะฮะที่คอย support น้องๆคอยแนะนำน้องๆนะครับ นี่นะฮะแล้วก็มีโล่ประกาศเกียรติคุณด้วยนะครับ โอเคสมาชิกทุกคนพยายามโผล่หน้านิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะไม่เห็นนะครับ <laughs> ครับผมอ่าแล้วก็เหลืออีกหนึ่งป้ายนะครับเดี๋ยวมอบ รางวัลนะฮะมูลค่า ห้าหมื่น บาทให้กับ Pigsss Game ด้วยนะฮะสตูดิโอเกมที่ support น้องๆนะครับ เย้ สุดยอดไปเลยครับ ยังเหลืออีกสองทีมนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะกับน้องๆนะครับทีม Square Force นะฮะแล้วก็ Game Studio นะฮะบริษัท Pigsss Game นั่นเองนะครับและตอนนี้นะฮะผมอยู่กับทีมรองชนะเลิศอีกหนึ่งทีมกันนะฮะนั่นก็คือทีม Square Force นั่นเองนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้เยอะจังเลยเยอะจังเลย <laughs> หกคนด้วยกันนะฮะทีม Square Force นะฮะถามความรู้สึกดีกว่าเป็นยังไงครับความรู้สึกได้ร่วมโครงการนี้ฮะ
ความรู้สึกที่ได้ร่วมโครงการนี้นะคะ ก็ตอนแรกก็เป็นคนที่ไม่เคยทำเกมมาก่อน
ครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันที่แบบว่าเออเราจะได้มานั่งทำเกมกันจริง ๆ แล้ว
อืม
แล้วก็มีความรู้หลายอย่างที่เรายังไม่รู้มากมายเลยอะค่ะ ก็คือเข้ามานี่ก็ได้ความรู้จากทั้งพี่โค้ชแล้วก็
ครับ
จากเพื่อนๆที่เคยทำเกมมาก่อน
อืมครับผม
ก็ได้รู้จักเพื่อนมากขึ้นนะคะ
ครับผมแน่นอนนะฮะว่าฝ่าฟันอะไรมาเยอะมากเลยนะฮะสำหรับการเข้าร่วมโครงการ
อืม
GGDP ในซีซั่นนี้นะครับอยากจะถามนิดนึงนะฮะว่าลึกๆจริงๆแล้วเนี่ยพอร่วมโครงการมาไม่ว่าจะเป็นเฟสตั้งแต่แรกเริ่มเลย
อืม
มีการเก็บตัวกันมีการพัฒนามีติวเตอร์มีโค้ชจนมาถึงการประกาศผลรางวัลโครงการนี้ได้ให้อะไรกับเราบ้างครับ
อืม อ๋อหนึ่งก็คือการจะทำงานร่วมกันเนี่ยคือการวางแผนเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็การเชื่อใจหนึ่งเชื่อใจเพื่อนการวางแผนแล้วก็แบ่งเวลาตัวเองสองก็คือ
ครับ อืม
เวลาเราทำงานเป็น marketing เนี่ยเราก็อย่ามองตัวเองเป็นหลัก
ครับ
คือเวลาเราทำเกมปั๊บเราก็คือต้องรู้จัก launch ให้คนอื่นไปดูบ้าง เพื่อว่าเราจะได้เอาใจลูกค้าถูกแล้วก็เอามาปรับปรุง
อืม ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยถ้าตอนแรกถ้าไม่ได้เข้าร่วมโครงการเนี้ยเราก็จะคิดแต่ว่าเฮ้ยเกมของเราสวยแล้วนะเออเกมของเราดีแล้วนะ เราแบบไม่จำเป็นต้องไป หาคนอื่นมาก็ได้ อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับผมอ่ะสุดท้ายนะสุดท้ายถ้าเกิดมีน้องๆเนี่ยที่สนใจเฮ้ยอยากจะร่วมโครงการนี้จังเลยในซีซั่นหน้าแนะนำน้องๆหน่อยว่าอะไรคือเคล็ดลับฮะทำให้เราสามารถคว้ารางวัลรองชนะเลิศมาได้
เอ
เผยหน่อยเผยหน่อย
ก็อย่างแรกก็คือต้องมีความมั่นใจในงานตัวเองก่อน
ครับ
อย่างแรกนะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือศึกษา เกมแนวที่เราจะทำต้องศึกษาเยอะๆ
อืม
ลองเล่นดู แล้วก็เล่นไม่พอต้องลองให้คนอื่นดูด้วยว่า
อืม
เออเขาเห็นไอ้เกมเนี้ยเป็นยังไง
อืม
เออ แล้วดูข้อดีข้อเสียสองคือเวลาทำงานเนี่ยต้องแบ่งเวลากันให้ดี
อืม
แล้วก็เรียนก็เรียนส่วนเรียนทำงานก็ส่วนทำงานแล้วก็ถ้าทำงานอย่างเราเนี่ยเป็นทีมที่มาจากหลายมหาลัย
ครับ ครับ
การคุยกันการเจอหน้ากันหรือการคุยกันในโซเชียลเนี่ยก็คือต้องคุยกันให้รู้เรื่อง แล้วก็
อืม
ต้องเหมือนกับคอยจัดเวลาให้ดี แล้วก็คอยมาเจอกันบ่อยๆ
อืม ครับผมเพราะยิ่งสมาชิกในทีมตั้งหกคนนะ
เพราะความเข้าใจ ใช่
เรื่องเวลาเรื่องการพูดคุยกันนัดกันคุยงานนี้มันก็ลำบากเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าสำคัญมากเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับน้องที่เข้าร่วมโครงการนะฮะทีมเวิร์กนะฮะความตั้งใจนะฮะสู้ไม่ถอยนะครับ แล้วรับรองครับสบายหายห่วงจริงไหมครับ
อืม
ถูกต้องไหมครับ <laughs> เอาละวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะทีม Square Force นะฮะที่มาร่วมพูดคุยกันนะฮะขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ